วงการมวยไทยเศร้า ฉลามเสือ แชมป์ปูนเสือเสียชีวิตแล้วในวัย ยี่สิบ ปี ถือเป็นข่าวเศร้าในวงการมวยบ้านเราเมื่อมีรายงานว่าฉลามเสือนายกเอท่าศาลานักมวยไทยดีกรีแชมป์ปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบ ได้เสียชีวิตลงแล้วอย่างสงบเมื่อช่วงดึกของวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยนักมวยไทยวัย ยี่สิบ ปีได้ประสบอุบัติเหตุขี่มอเตอร์ไซค์เสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางเนื่องจากฝนตกหนักบริเวณทางระหว่างอำเภอท่าศาลากับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชขณะกำลังไปหาภรรยาและลูกชาย ซึ่งอาการสาหัสได้รับบาดเจ็บกะโหลกศีรษะร้าวต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพื่อผ่าตัดด่วนตั้งแต่ช่วงกลางดึกวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามหลังจากทีมแพทย์พยายามช่วยอย่างสุดความสามารถแต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้ ล่าสุดค่ายมวยนายกเอท่าศาลาได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงนักมวยในค่ายว่า นายจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไปฉลามเสือนายกเอท่าศาลาเสียชีวิตแล้วหลังจากประสบอุบัติเหตุและได้รับการพักรักษาตัวมาระยะหนึ่งหมอช่วยจนสุดความสามารถแล้วครับแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องไว้ได้ พร้อมกันนี้ทางค่ายยังได้โพสต์ภาพขณะเดินทางไปรับศพเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา นายกเอ นำทีมรถพยาบาลนำร่างนายประสิทธิ์มตันหรือฉลามเสือนายกเอท่าศาลาไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านสะบัวหมู่ที่ หก เขตท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจยังคงทำใจลำบากสำหรับญาติญาติและเพื่อนพ้องและแฟนคลับของเจ้าฉลามเสือ อย่างไรก็ตามทางเพจมวยสยามรายวันรายสัปดาห์ได้นำเสนอมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับสาเหตุการประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้ว่าโชคมีชัย คนในวงการมวยได้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ชนต้นไม้เพราะไฟหน้า และส่วนอื่นๆไม่เสียหายแต่อย่างใด แต่ในส่วนท้ายรถมอเตอร์ไซค์กลับพังยับเยิน สำหรับฉลามเสือนายกเอท่าศาลาหรือชื่อจริงนายประสิทธิ์มตันเป็นนักมวยสูงยาวเข่าดีเริ่มสร้างชื่อเป็นที่รู้จักของแฟนมวยบ้านเราจากการคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีสถิติการชกอาชีพชนะ ห้าสิบสี่ เสมอ หนึ่ง และแพ้ สิบเอ็ด ครั้ง